พาไปรู้จักกับเทคโนโลยีที่เรียบง่าย แต่ช่วย save ชีวิตของคุณและคนที่คุณรักได้จริงกับ Blind Spot Warning ครับ นี่คือสัญลักษณ์แห่งความปลอดภัย เสมือนมีผู้ช่วยในการขับขี่ ช่วยระวังหลังให้คุณตลอดเวลาที่ขับรถครับ การทำงานของ Blind Spot Warning จะทำงานแตกต่างจากเซ็นเซอร์ทั่วไปโดยสิ้นเชิงครับ เซ็นเซอร์ทั่วไปที่เรารู้จักจะมีขนาดเล็กๆ ประมาณเหรียญบาทนะครับ เป็นลักษณะกลมๆ ติดอยู่ที่ด้านหลังรถ หรือบางรุ่นอาจจะมีด้านหน้ารถนะครับ แต่เซ็นเซอร์นั้นจะมีขอบเขตการทำงานเพียงแค่ประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับ แต่ Blind Spot Warning นั้นทำงานร่วมกับเรดาร์อัจฉริยะความละเอียดสูงครับ จะมีขนาดประมาณฝ่ามือนะครับ ซึ่งจะอยู่ที่ด้านหลังของรถถูกซ่อนไว้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ซึ่งเรดาร์ตรงนี้ครับจะมีการคำนวณด้วยระบบคอมพิวเตอร์และโปรแกรมอย่างละเอียดได้ไกลถึง เจ็ดสิบ เมตรครับ ฟังไม่ผิดครับ เจ็ดสิบ เมตร ประมาณ หนึ่ง สนามฟุตบอลใหญ่ๆครับคำนวณได้อย่างไกลและละเอียดมากๆครับ เรดาร์จะคอยทำงานอัตโนมัติตลอดเวลาครับ และเตือนความปลอดภัยให้เราได้รู้ถึง สอง step ครับ step ที่ หนึ่ง เมื่อตรวจพบว่ารถข้างหลังกำลังเคลื่อนที่มาด้วยความเร็วในจุดอับสายตาที่เราอาจจะมองไม่เห็น เรดาร์จะเปิดไฟกระพริบเตือนมาที่กระจกทั้งสองฝั่งซ้ายขวา ให้เรารู้ว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนในตอนนั้นครับ step ที่สอง ถ้าเรายังจะฝืนไปต่อด้วยการเปิดไฟเลี้ยว เตรียมที่จะแซงหรือเปลี่ยนเลนครับ เรดาร์จะเพิ่มการแจ้งเตือนด้วยการส่งเสียงเข้ามาในห้องโดยสารครับ ตีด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 ให้เราได้ยินอย่างชัดเจนเลย พร้อมกับมีไฟ warning ครับโชว์ขึ้นมาที่หน้าจอการขับขี่ เพื่อเตือนให้เรารู้ว่า อย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนเลย อย่าเพิ่งแซงเลย เรดาร์คำนวณแล้วไม่ปลอดภัยที่จะแซงหรือเปลี่ยนเลนในตอนนี้ เพราะว่าสายตาของคนเรานั้นยังมีข้อจำกัดครับ เช่น สภาวะแสงที่มืดเกินไปทำให้เรามองไม่เห็นได้ชัดเจน หรือสภาวะอากาศตอนฝนตกที่ทำให้เราไม่เห็นทัศนวิสัยที่ปลอดภัยครับ แต่เรดาร์ Blind Spot Warning นั้นจะช่วยให้ทุกการเดินทางของคุณปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ โปรดได้รับความปรารถนาดีจาก ToyotaRayong โชว์รูมอันดับหนึ่งภาคตะวันออก ด้วยประสบการณ์ยาวนานเกือบ ห้าสิบ ปีครับ มั่นคง ซื่อสัตย์ไว้ใจได้ครับ มีโปรโมชั่นที่ดีและการบริการที่จริงใจรอคุณอยู่ทุกๆวัน โทรหรือไลน์ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หก สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หก สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ ยินดีให้บริการครับ